สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะ EP ที่ 12 นะครับ EP นี้จะมาพูดถึงเรื่องการวางองค์ประกอบภาพนะฮะ ก็เป็นเบสิกของการถ่ายรูปนะฮะจำเป็นต้องรู้ว่าไม่รู้ก็จะรูปออกมามันก็จะแปลกๆกฎ 3 ส่วนและจุดตัด 9 ช่องนะฮะ กฎ 3 ส่วนและจุดตัด 9 ช่องสมมติว่าสีเทากรอบสีเทานี้เป็นเฟรมรูปนะฮะก็แบ่ง 1 2 3 ส่วนแนวตั้ง 1 2 3 ส่วนแนวนอน แล้วก็จุดที่มันตัดกันเนี่ยฮะจุดกลมๆที่ตัดกันเนี่ยครับพยายามเอา subject ที่เราจะถ่ายนะให้มันอยู่บริเวณจุดพวกนี้นะครับ เขาพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าถ้ามาวางในจุดพวกนี้ภาพมันจะโดดเด่นขึ้น ภาพมันจะมีองค์ประกอบที่ดีขึ้น มีมิติที่สวยขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ส่วนกฎ3ส่วนเนี่ยคือสมมติว่าดู3ส่วนแนวนอนนะ1ส่วนบน2กลาง3ล่างนะฮะมีภาพก็ดูว่าจะเอาให้ภาพอยู่2ส่วนล่างแล้วอีกอันนึงเป็นปล่อยว่าง หรือจะให้ภาพอยู่2ส่วนบนแล้วอีกหนึ่งเป็นจุดที่ไม่ใช่2ส่วนบนนะดูเอาตามความเหมาะสมเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วจะเข้าใจนะฮะโอเคเปิดนิดนึงดูแล้วนะครับ อันนี้นะฮะภาพที่ถ่ายมาก็มันไม่ได้องค์ประกอบภาพหรอก มาดูนะฮะนี่คือ3ส่วน1 2 3แล้วก็จุดตัดนี่คือจุดที่เมาส์ผมชี้เนี่ย1 2เนี่ยคือจุดตัด9ช่องนะผมจะเอาภาพเดิมเลยนะจะทำใหม่ให้มันอยู่ที่จุดตัด9ช่องดูนะฮะเป็นไงฮะภาพดูมีมิติมีองค์ประกอบที่ดีขึ้น อันนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นภาพเดิมนะฮะโอเคเอาตัว subject อยู่ที่จุดตัด9ช่องนะฮะภาพดูมิติที่ดีขึ้น อันนี้ภาพเดิมนะฮะตรงนี้คือกด3ส่วนนะฮะข้างล่าง2ข้างบน1เอาข้างบน1อีกว่างๆไว้ข้างล่าง2เป็นที่อยากเห็นก็คือนี่คือเรากด3ส่วนภาพดูมิติมีอันนี้ก็กด3ส่วนนะฮะโอเคอันนี้ก็จุดตัด9ช่องนะฮะเอามาอยู่ที่บริเวณจุดตัดมิด subject นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ใช้กด3ส่วนนะฮะ2ส่วนกินภาพเนี่ยอันนี้ก็ว่างๆนะฮะอันนี้จุดตัด9ช่องนะฮะ subject บริเวณเห็นไหมภาพมีองค์ประกอบนี่กด3ส่วนนะครับอันนี้จุดตัด9ช่องนะครับนี่คืออันที่อยากให้เด่นนะฮะคนนี้นะฮะเป็นจุดตรงจุดตัดเห็นไหมครับภาพก็ดูมีองค์ประกอบมากขึ้น อันนี้ก็จุดตัด9ช่องนะฮะเห็นไหมครับ ก็ราวๆนี้ฮะกด3ส่วนแล้วจุดตัด9ช่อง ก็เขาพิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามันจะสวยก็ลองไปทำดูนะ โอเคนะครับ EP นี้พบกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ